คุณพลอยสวัสดีครับ
ค่ะ
แนะนำให้รู้จักแม่ค้าคนสวยก่อนเลยนะครับ ในสนามหลวง 2 นางไม่แพ้ใครแน่นอน
สุดแล้ว
นะฮะสุดละนะสุดในย่านนี้ ต้องบอกกันเลยว่าร้านทรายนะครับ ที่ผมพามาเยือนวันนี้มีทั้งลูกบอน sun conure พวก green cheek ต่างๆ พวก lovebird forpus ที่ผมดูแล้วเนี่ยแนะนำร้านนี้เพราะว่าหลังจากที่มาดูแล้วเนี่ยมีลักษณะที่สมบูรณ์แข็งแรงน้ำขนสวย ถ้าคุณจะสั่งอะไรพวกลูกป้อนเนี่ย คุณพลอยสามารถจัดหาได้ให้หมดเลยใช่ปะ
ได้เลยใช่
ร้านเราอยู่โซนไหนแถวไหนอะไรไงครับคุณพลอย
อยู่โซน4ค่ะพี่ตรงเข้ามาจากศูนย์อาหารนะคะก็จะเดินเข้ามานิดนึงก็จะเจอร้านเลยเปิดทุกวันตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นไม่มีวันหยุดนะคะจะเลิกนะคะ
โอ้โหเสียงชัดเจนมากแม่ค้าแบบพร้อมเลย
<laughs>
คุณเดินเข้ามาปุ๊บคุณเจอแม่ค้าสวยๆเนี่ยใช่แน่นอน
พอมาก
นะฮะพร้อมมากๆเลย ร้านนี้นะครับที่ผมแนะนำก็คือมีตั้งแต่อาหารลูกป้อน อุปกรณ์นก คุณอยากหาอะไรเกี่ยวกับนก อุปกรณ์พวกอาหารวิตามินต่างๆ ที่เนี่ยครบจบในที่เดียวเหมือนกันนะ คุณพลอยตอนนี้ราคาพวกซันเป็นยังไงครับหน้าร้าน
ตอนนี้ซันอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทเริ่มต้น
เริ่มต้นไซส์ประมาณนี้นะ
ตาม ไซส์ประมาณนี้เลยทั้งหมดตรงนี้เลย
ไซส์ประมาณนี้ ดูนะฮะไซส์ลูกป้อนประมาณนี้นะครับไซส์ลูกป้อนจะประมาณนี้นะครับประมาณ
ใช่
2,000 บาท ถือว่าราคามิตรภาพเลยนะ
ใช่ ใบพายก็ 2,000 ขนหนามใบพาย 2,000 หมดเลยราคาตอนนี้ ค่ะ
สุขภาพกำลังดีนะครับ แล้วก็นกที่อยู่นี่
จะเป็นของ
ก็จะเป็นพวก cockatiel ราคาประมาณเท่าไหร่ฮะ
ถ้าเป็นไซส์กินเองแล้วเหลือป้อน2มื้อค่ะจะอยู่ที่ 1,200
ครับ
แต่ถ้าเป็นลูกป้อนเลย
ฮะ
วันนี้ไม่มีหมด
ของหมดแม่ค้าขายดี
ใช่ค่ะขายดีมาก
นะ ปกติตลาดเป็นยังไงฮะตอนนี้
<laughs> ตอนนี้ก็ดีนะคะขายของดีแล้วก็มีลูกค้าทั้งสั่งทั้งจองแล้วก็มีลูกค้าหน้าร้าน
ถ้าใครบอกว่าตลาดเงียบๆผมว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับการตลาดของร้านนั้นๆด้วยการบริการด้วยของเราเห็นว่ามีบริการสอนป้อนลูกนกด้วยป่ะครับ
ใช่ ใช่พี่ซื้อไปไม่ถ้านกเป็นอะไรหรืออะไรเงี้ยค่ะกลับมาที่ร้านได้เลยไม่ใช่ซื้อแล้วแบบไม่มีบริการต่อไม่ใช่นะที่ร้านก็คือดูแลนกพี่อะตลอดชีวิตของนกพี่เลย
ฮะ ตลอดชีวิตเลย
เป็นอะไรไม่ย่อยหรืออะไรถามปรึกษาที่ร้านได้มีทั้งวิตามินมีบำรุงบอกให้หมดเลย
ครับ
เช็คสุขภาพนกให้ด้วย
โอเคฮะเพราะฉะนั้นว่าใครต้องการ นกที่มีคุณภาพนะครับพวกอาหารวิตามินคุณพลอยสามารถช่วยได้แล้วก็ที่สำคัญเลยผมคิดว่าร้านนี้เป็นอีกหนึ่งคำตอบที่มีบริการหลังการขายก่อนการขายด้วยใช่ไหมฮะให้คำปรึกษาก่อนที่คุณจะเลี้ยงนกอะไรเนี่ยแนะนำให้ศึกษาก่อนครับว่าเฮ้ย
ใช่
sun conure เนี่ย เสียงมันเป็นยังไงเสียงดังไหมเรามีพื้นที่ในการเลี้ยงไหมแล้วมีขนาดกรงเท่าไหร่ผมแนะนำให้มาถามแม่ค้าคนสวยคนนี้ก่อนเลยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมาก่อนได้ค่ะ
โอเค
ศึกษาก็มาได้สนใจก็มาได้ มาดูก่อนก็ได้ มาซื้อเลยก็ได้
นะอันนี้ครับก็จะเป็นบรรยากาศในร้านนะฮะตรงโซนนี้ก็จะมีพวกนกฟินอะไรเนี่ยดูดิเขาบัฟเต็มที่เลยติดจองเต็มที่เลยนะ
ขายจริง
ถ้าถามแม่ค้าว่าหมดค่ะจองข้ามปีอะไรประมาณนี้
ขายจริงขายจริง
นะครับแล้วถ้าสมมุติว่าจะหาลูกป้อนบูโกอะไรพวกนี้
หาได้ค่ะพี่สั่งจองไว้ได้ใช่ค่ะ
หาได้เนาะ ฮะ แล้วที่สำคัญนะครับใครที่เป็นมือช็อปออนไลน์ขาช็อปออนไลน์ผมก็แนะนำร้านทรายเหมือนกันเขามีทั้งขายปลีกขายส่งแล้วก็ขายออนไลน์เป็นหลักๆเลยนะฮะนี่คือสต็อกของเขาครับ กอนโดล่าแคลเซียมที่ดีที่สุดสำหรับนกปากขอ ถ้าคุณมาสนามหลวง 2 นะฮะอีกร้านหนึ่งที่คุณจะต้องไม่พลาดนั่นคือร้านเจ๊จิตครับร้านเจ๊จิตเป็นอีกหนึ่งร้านที่มีพวกอุปกรณ์สำหรับเลี้ยงนกสายป้อนวิตามินอาหารลูกป้อนอาหารเม็ดสีทานตะวันหยูกยาต่างๆก็ครบเหมือนกันเป็นอีกร้านหนึ่งที่คุณจะต้องแวะมาช้อปปิ้งครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปว่าร้านเจ๊จิตจะมีอะไรบ้างไปกันครับ เจ๊จิตสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
นี่เป็นอีกหนึ่งร้านครับที่สนามหลวง 2 ที่ผมแนะนำก็คือร้านเจ๊จิตครับเดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์เจ๊จิตกันเจ๊เราตั้งอยู่โซนไหนอะไรไงครับในสนามหลวง
อ่าโซนสัตว์ปีกค่ะซอยที่สี่
2 ซอยที่ 4 นะฮะ
เอ้ยซอย 14ค่ะ
ซอย 14 นะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าคุณคิดจะมาช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นอาหารลูกป้อนหรือว่าลูกนกอะไรต่างๆเนี่ยครับผมแนะนำเลยร้านเจ๊จิตครั้งแรกที่ผมเดินเข้ามานะฮะไม่คิดว่าในสนามหลวง 2 เนี่ยจะมีลูกป้อน white bellied caique ที่รู้สึกว่ามีสุขภาพที่ดีเลยเพราะผมเดินเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นแล้วครับ white bellied caique สุขภาพแข็งแรงน้ำขนสวยอ้วนมากๆแล้วถือว่าราคาดีมากๆเหมือนกันรีบ F เลยครับถ้าคุณภาพแบบนี้แล้วราคาอย่างนี้นะครับเจ๊เราเปิดมานานหรือยังครับร้าน
เปิดมาก็น่าจะปีที่14 15แล้วค่ะ
ตั้งตลาดมาก็เจอเจ๊แน่ๆถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วร้านเราแบบทั้งขายส่งขายปลีกเลยไหมครับเจ๊
ค่ะทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่เริ่มเลี้ยงลูกนกจนทำฟาร์มได้เลยค่ะ
เรื่องบริการหลังการขายคุณไม่ต้องห่วงนะฮะเจ๊เขามีประสบการณ์มากมายในการป้อนลูกนกมาแบบเพียบๆเลยแล้วร้านของเราเนี่ย ขายทุกอย่างเลยไหมครับเจ๊พวกอุปกรณ์อะไรยังไงพวกเนี้ย
ใช่ค่ะใช่ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยถ้าจะหาพวกอุปกรณ์ในการเลี้ยงนกอาหารวิตามินพวกนี้ก็ครบเลย
ค่ะใช่ ครบค่ะครบ
ครบเลยนะฮะแล้วก็เห็นเจ๊บอกว่า รับซื้อลูกป้อนด้วยเหมือนกันสำหรับคนที่ไม่มีช่องทางการขายใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่เลยค่ะเอามาฝากขายก็ได้หรือจะมาขายให้เจ๊จิตเลยก็ได้ค่ะรับทุกชนิดเลยค่ะ
อ๋อ รับทุกชนิดเลย
ใช่
มีความเห็นยังไงฮะตลาดทิศทางของนกในตอนนี้เป็นยังไงบ้างตลาดนกเป็นยังไงบ้างในตอนนี้
คือตอนเนี้ยนกอะก็คือตลาดมันดีนะคะ
ครับ
คนพร้อมที่จะซื้อ
ครับ
ก็คือแต่ณตอนเนี้ยคือนกที่ร้านน่ะมันไม่ครบมันมาไม่ค่อยมีลูกนก
ครับ
ค่ะใช่คือก็ความต้องการของลูกค้าเยอะ ใช่
โอเคครับ
ใช่ค่ะ
เด็กเลี้ยงนกใหม่ๆเนี่ยเขามองกันยังไงฮะเจ๊ส่วนมากเดี๋ยวนี้
คือเขามุมมองของเด็กรุ่นใหม่อะนะคะเขาสามารถที่จะแบบ
ฮะ
จะต่อยอด
ครับ
จากที่ว่ารุ่นอย่างพ่อแม่ทำแล้วเขาก็อยากต่อยอดเพื่อที่จะไปสร้างคือหมายทำเป็นฟาร์มเป็นอะไรต่อยอดได้ค่ะเด็กรุ่นใหม่กล้าลงทุนมากค่ะตอนนี้
ครับ นี่คืออีกหนึ่งเสียงของ แม่ค้าในตลาดสนามหลวง 2นะที่มายืนยันกับตัวเลยว่าตอนนี้ตลาดนกยังถือว่าเป็นตลาดที่ดีแล้วก็มีการต่อยอดนกไปเรื่อยๆแล้วก็ลูกนกในตลาดเนี่ยยังไม่เพียงพอต่อความต้องการสักเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่คุณจะมียอดขายที่ดีมีลูกนกที่ขายได้สม่ำเสมอและไม่เพียงพอต้องมาจากคุณภาพที่ดีด้วยถ้าคุณขายลูกนกที่ดีมีคุณภาพสุขภาพแข็งแรงเหมือนเจ๊จิตเงี้ยครับผมว่าตลาดไม่เพียงพอต่อความต้องการแน่ๆนะครับวันนี้ขอฝากร้านเจ๊จิตไปด้วยครับขอบคุณครับ